ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ KruAm นะคะจะมาเฉลยการบ้านที่ที่ สิบสาม นะคะ ข้อคี่ในเรื่องของการคูณพหุนามค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ เจ็ด คูณกับ วงเล็บ สามเอ็กซ์ ลบห้า เนาะ ฉะนั้นเวลาการคูณนะคะ นักเรียนก็เอา เจ็ด คูณ สาม นะคะ เจ็ด สาม ได้ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด x นะคะ และก็ เจ็ด มาคูณกับลบห้านะคะ เจ็ด คูณลบห้าได้ลบสามสิบห้านะคะ ฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ ยี่สิบเอ็ด x ลบสามสิบห้านะคะ มาดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ เอา หก คูณ สาม นะคะ หก สาม สิบแปด นะคะ หก สาม สิบแปด x นะคะ x เห็นไหมคะ x ตัวเดียวกันนะคะ x ตัวเดียวกัน x ฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ก็จะเป็นกำลังหนึ่ง กำลังหนึ่งไปบวกกับกำลัง กำลังสองก็จะเป็นกำลังสามนะคะ บวกกับหก หก ห้า สามสิบนะคะ ก็ใส่ สามสิบ x กำลังหนึ่งไปเจอกับ x กำลังหนึ่งได้ x กำลังสอง อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูข้อที่ ข้อที่ห้านะคะ นักเรียนก็เอาลบสามนะคะ เห็นไหมคะ ลบสามคูณห้านะคะ ลบสามคูณห้าได้ลบสิบห้านะคะ x กำลังหนึ่งไปเจอ x กำลังหนึ่งได้ x กำลังสองนะคะ หลังจากนั้นเอาลบสามมาคูณเก้า ลบเจอลบนะคะ ลบเจอลบนะคะ กลายเป็นบวกนะคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเจ็ด x นะคะ x มีตัวเดียวเราก็ใส่ x กำลังหนึ่งไป ต่อไปมาดูข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด เอาลบ x คูณค่ะ ลบ x คูณเจ็ดนะคะ ลบ x คูณเจ็ดนะคะ ก็จะได้เป็นลบเจ็ด x นะคะ x กำลังหนึ่งไปเจอกับ x กำลังสามได้ x กำลังสี่นะคะ ลบไปเจอบวก ลบไปเจอบวกได้ลบนะคะ ก็กลายเป็นลบ ลบห้า x นะคะ กำลังสอง กำลังหนึ่งนะคะ ไปเจอกับกำลังหนึ่ง ฐาน ฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ มาดูข้อที่เก้าค่ะ เอาสี่นะคะ คูณไป คูณห้า สี่ ห้า ยี่สิบนะคะ สี่ ห้า ยี่สิบ m กำลัง m กำลังหนึ่งนะคะ n กำลังหนึ่งเนาะ m กำลังหนึ่ง ไปเจอกับ m กำลังสอง ได้เป็น m กำลังสามนะคะ n กำลังหนึ่งไปเจอกับ n กำลังหนึ่งนะคะ นี่กำลังหนึ่งนะ ก็จะได้เป็น n กำลัง ได้เป็น n กำลังสอง บวกนะคะ ไม่มีเครื่องหมายลบเนาะ บวกสี่ สี่ไปคูณหกค่ะ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ นะคะ m กำลังหนึ่งไปเจอ m กำลังหนึ่งได้ m กำลังสอง และ m กำลังหนึ่ง n กำลังหนึ่งไปเจอกับ n กำลังสองได้เป็น n กำลังสามนะคะ อ่า ต่อไป n ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะคะ นักเรียนก็เอาลบหกคูณสามนะคะ หก สามสิบแปดได้ลบสิบแปด x กำลังหนึ่งไปเจอ x กำลังสองได้ x กำลังสาม ลบนะคะ ลบไปเจอบวกได้ลบ หก ห้า สามสิบ x กำลังหนึ่งเจอ x กำลังหนึ่งกลายเป็น x กำลังสองนะคะ บวกไปเจอลบได้ลบ หก หก เจ็ด หก เจ็ด สี่สิบสองนะคะ หก เจ็ด สี่สิบสอง ก็ใส่ สี่สิบสอง x อ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอเค ไปดูหน้าต่อไป ข้อที่สิบสามนะคะ สิบสาม นักเรียนก็เอาลบแปดไปคูณหกนะคะ แปดไปคูณหก แปด หก สี่สิบแปดนะคะ ลบเจอบวกได้ลบสี่สิบแปด p กำลังหนึ่งนะคะ ไปเจอกับ p กำลังสามได้ p กำลังสี่ มี q ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ต้องใส่ q ด้วย q กำลังสาม อ่า ลบไปเจอลบได้บวกนะคะ ห้า แปด สี่สิบ สี่สิบ p กำลังหนึ่งนะคะ q กำลังสามไปเจอกับ q กำลังหนึ่งกลายเป็น q กำลังสี่ อ่า ลบไปเจอบวกกลายเป็นลบนะคะ ลบหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะคะ ฉะนั้นก็เป็นแปด p กำลังหนึ่ง q กำลังสามนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สิบห้านะคะ สิบห้าเอาลบสามคูณเข้าไปนะคะ ลบสามคูณเจ็ดเนาะ ลบสามคูณเจ็ดได้ ยี่ ลบยี่สิบเอ็ดนะคะ เราก็ใส่ลบยี่สิบเอ็ด x กำลังหนึ่งไปเจอ x กำลังหนึ่งกลายเป็น x กำลังสอง ลบเจอบวกกลายเป็นลบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็จะได้เป็นลบยี่สิบเจ็ด x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งนะคะ ลบเจอลบนะคะ ลบเจอลบกลายเป็นบวก สิบเอ็ดคูณสามได้สามสิบสาม x กำลังหนึ่ง z กำลังหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดไม่มีตัวเลขนะคะ ก็ใช้สมบัติในเรื่องของของการคูณในเรื่องของเลขยกกำลังเลยนะคะ อ่า มาทีละตัวก่อนนะ x กำลังหนึ่งนะคะ ลบเนาะ ลบใส่ลบก่อนนะ x กำลังหนึ่งไปเจอ x กำลังสองกลายเป็น x กำลังสามนะคะ y กำลังหนึ่งนะคะ อย่าลืมใส่ y ด้วย ลบไปเจอ บวกกลายเป็นลบนะคะ ลบ x กำลังหนึ่งไปเจอ x กำลังหนึ่งกลายเป็น x กำลังสอง y กำลังสอง และตัวสุดท้ายนะคะ ลบ x นะคะ ลบ x y กำลังหนึ่งไปเจอกับ y กำลังสองกลายเป็น y กำลังสามนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สิบเก้าข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนก็เอาลบสามคูณเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็นลบสาม a กำลังหนึ่งไปเจอ a กำลังสามกลายเป็น a กำลังสี่นะคะ ลบเจอบวกได้ลบสาม ห้า สิบห้านะคะ ก็ใส่สิบห้า a กำลังสองนะ a กำลังหนึ่งเจอ a กำลังหนึ่งเป็น a กำลังสอง และลบสามไปบวกไปคูณกับหกนะคะ ลบคูณบวกได้ลบ สาม หก สิบแปดนะคะ สิบแปด a นั่นเองค่ะ